ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันครับ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ระหว่างรอเอ่อคลิป Hearthstone อัปโหลดนะครับ ก็เปิดไปดูคลิปในอาร์มนะครับ ซึ่งดูแล้วแหละ ดูมาครั้งนี้เป็นรอบที่ประมาณรอบที่สี่แล้วนะครับ ก็เป็นคอมเมนต์เฮฮาหนึ่งนะครับซอมบี้กลัวอะไรนั่นก็คือคือใครติดตามช anel ในอาร์มเนี่ยจะรู้ครับว่ามีคลิปนี้ออกมานะ ก็คือคลิปเนี้ยตลกดี แล้วมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ เอ่ออะไรอะกวางโซเดมาคอมกับไก่เนี่ยได้เป็นไก่อะไรเงี้ยเออแล้วพี่อาร์มพูดขึ้นมาเพลงหนึ่งเป็นโซเดมาคอมเออผมงงมากเลยว่าเพลงนี้คือเพลงอะไร บอกตรงๆเลยว่าผมไม่เคยได้ยินเพลงนี้มาก่อน แต่พอลองลองไปเปิดฟังดูเออเฮ้ยเพลงนี้แม่งคุ้นๆว่ะนั่นก็คือเพลงนี้นั่นเองของเอ่อ Max Music ชื่อเพลงโซเดมาคอมนะครับโอเคมาฟัง คือตัวเพลงธรรมดาไม่ไม่มีอะไรมากหรอก มันมันตรงนี้แหละ คือปรับความเร็วได้นะครับ พอปรับเป็นหนึ่งหนึ่งจุดห้าปุ๊บ เพลงแม่งสนุกขึ้นมาเลยอ่ะอ่ะแม่งเพลงแม่งหาโคตรหาเฮ้ยคือคือตอนแรกผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เวลาเวลาอ่านคอมเมนต์ข้างล่างดูแม่งโคตรหาลองฟังแม่งโอ้โหมันยิ่งหายอันนี้คือหนึ่งจุดห้านะครับ อันนี้คือสองคือคูณสองเท่าเลยแม่งโคตรหาเลยเนี่ยสุดยอด แต่ในส่วนตัวผมชอบ หนึ่งจุดห้า มากกว่า มันมันยังมีความเป็น beat ของมันอยู่ แล้วก็สนุกขึ้นกว่าเดิมครับ โคตรหาเอาจริง ก็ใครว่างๆก็ไปเล่นกันได้ครับ เพลงโซเดมาคอมนะครับ แล้วก็กดไปที่ร่มเฟือง แล้วก็เพิ่มความเร็วเอานะครับ เป็น หนึ่งจุดห้า หรือว่าเป็นสองอะไรเงี้ย สุดยอดมันครับ เออแต่ผมยังไม่ลองไอ้นั่นเลย ลองแบบความเร็วลดลง ว่ามันไม่มันเนาะ เอาเนี่ย หนึ่งจุดห้า สุดยอด <laughs> ว่างๆก็ไปนั่งฟังกันนะครับ สนุกดีครับ เออโอเค ก็วันนี้มาเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยจากคลิป Hearthstone นะครับ วันนี้ก็ไม่ได้มาแค่ไร้สาระอย่างเดียวกับ Hearthstone ในตอนนั้นนะครับ อันนี้อ่ะโคตรสาระเลยนะครับ ฝากเพลงอันนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีครับ